โอ้ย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 
โอ้ยสอบแล้วบอกว่าพรุ่งนี้
อ่านได้ยังไง อ่าน
สอบใบอันเอาอ่าน
จำได้หรือยัง
คำพี่ไทย buddy ฝากมา take care <laughs> มีกันแล้ว
บรรยากาศน่านอน
พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่แรง
แล้วจอดรถกันตรงไหนอ่ะ
นู่นตึกนู่น ชั่วโมงละ40 บาท
โอ้ยเหรอ
เปิดกับไปไหม
โหดว่ะ
ทำไงได้แล้วแต่เขาก็มีคนอื่นจอดนะ ความเสมอภาคไม่มี ใช่ปะไม่ลง
ครับ
ขอบ้างใช่ไหม เมื่อวานว่าจะเอาเรือไปรับเนาะ
มาวัน
เฮีย
น้ำท่วม
มาวันน
ท่วมอย่างนั้นเลยเนาะตลกว่ะ
เออพับขากางเกงอ่ะ
นี่ถ้าเกิดไม่ให้น้องมาส่งนี่ตกรอบแน่เลย
พี่ส่งกำลังใจให้พวกนี้ตลอดเวลา
เดี๋ยวนอนดูผมจะรอดูว่าจะอัพรูปว้า
เออทวิตแย่พวกนี้อยู่
ครับ
อัพรูปนอนรอเวลากลับบ้าน
ก็แอบมาจอดดีทำมันว่าไม่รู้อ่ะ
ไม่อ่ะ
เขารู้
ไม่เห็นฟันให้พี่เลยอ่ะ ไม่เอา
ไปติดมาจากใครอีกนี่เห็นฟันนี่
พี่ชอบของพี่เองไม่เกี่ยวกับคนอื่น เราไม่มี
ผมยาวแล้วเซ็ตไม่หล่อแล้ว
คิดเอง ยาว
ลงสักรูปหนึ่ง
ไม่แบบไม่ไหวแล้วร้อนว่ะ
ลงยัง
ร้อนไหม
เออไว้อ่านนะ
เออง่วง
อ่านจบไหมหนังสืออะ หลับก่อน
วันนี้พี่เนมปล่อยเร็ว
อ้าวเหรอ
ปล่อยกี่โมงอ่ะ
กี่ทุ่มกี่ทุ่มมาไปกี่ทุ่มอ่ะ
ไม่อยู่
2 ทุ่มก็ปล่อยแล้วมั้ง
จริงเหรอ
ไอ้ยาหลอกก็เปล่าไว้
จริงเหรอรู้ก่อนแล้ว
เห็นว่า2 ทุ่มก็ปล่อยแล้วอ่ะ ปล่อยไว้ไปอ่านหนังสือว่ะ
นี
เหรอ่
จริง
เฮ้ยคนกิน ขอมั่ง อะไรวะ ถ้า2 ทุ่มนี้โอเคอยู่นะ
แต่ AF10อยู่ในห้องนั้นนะ
2 ชั่วโมงอยู่ได้อยู่
อยู่ได้ไหมปอ พี่ปอ
ฮะ
อยู่ได้ป่ะ
เอาอีกแล้ว
2 ชั่วโมง
2 ทุ่มแล้วหมิวก็จะ ขับไม่ได้แล้วก็จะ
ถ้า 2 ทุ่มมาได้มันเป็นเวลาเลิกงานพอดี
เก่าไหน
มีน้ำหมด ซุ่มลม
เห็นไหมโกนหนวดมาหมดเลยวันนี้
เออ
หน้าใสหน้าใส
ไม่
<laughs> หน้าใสเลย
น่าใสน่าใส
ลมเสยด้วย
อ๋อพิลิเกยังไง
หัวโต เด็กหัวโต
หนวดและยาวเร็วมากเลยอะเดี๋ยวนี้
เออว่ะ
เดี๋ยวนะรอดูอีก2
เดือน
วันนะมาเป็นตอเลย
เออ
อืม
If you wanna be my baby If you wanna be my girl ไปนั้นก็คงมีก็คงมีเท่านั้นที่ทำให้เธอ เสียง
มันทำไมเงียบจัง ทำไมเงียบจัง
เออใครกล้าพูดไหม
เงียบจัง คุณน้อยถามเรื่อง คุณน้อย
ถามเรื่องเพลง
น้อยชวนคุยดิ
นะ
ถามเรื่องโบสถ์ เขาบุกโบสถ์
ถามเลย อะไรนะ
ถามเรื่องเขาบุกโบสถ์
เพลงเมื่อคืน หนีไปถามอะไรไม่รู้ว่า Bright
ไม่ไม่ได้ถาม
อ่ะแล้วก็มาโยนให้พี่ถาม
ฮะ
ถามเพลงเมื่อคืนว่าอัดเป็นยังไง
โอเค
พอไหม
ไม่รู้อ่ะยังไม่ได้ฟังเลยอ่ะ
คุณช้า
เอาเหรอแต่อัดเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม เออ
แล้วเนทต้องไปอัดที่นั่นเหมือนกันเหรอ
น่าจะนะ
ที่เป็นบ้านหรือเป็นอะไรอย่างนั้น
เป็นบ้าน
ใช่ไหม
เป็นบ้านคน
เออ แล้วก็เปิดเป็นบริษัทข้างใน
เป็นบ้านเป็นครอบครัวนั้นอ่ะไอ้ครอบครัวบริษัทนั้นอ่ะ ข้างในเป็นบ้านแล้วก็ ลูกเขาอ่ะ คนนึงอ่ะชอบด้านนี้
อ๋อ
ก็เลยทำห้องเอง
อ๋อมีห้องในบ้าน
เออมีรถคันหนึ่งไม่ปิดไฟใช่ให้มี
ก็นั่นแหละเขามาทำคนนั้นน่ะ
เป็นไรหรอก
จริงเหรอเราไม่มันนานขนาดนั้นเหรอ
รวยอย่างนั้น
เออ
เอารถยุโรป ตัดเองระบบไฟตัดเองวะ
โอ้ยมันนานมากนะตั้งแต่เราไปเลยนะเปิดตั้งแต่พวกพี่ไปอ่ะ
เหรอ
ยันเรากลับยังไม่ปิดเลยอะ
เออ
แต่ตอนแรกเขาตอนที่พี่อยู่สองคนก็ได้ให้เข้าเนาะไม่ใช่
ไอ้พี่แม็กอะนะ
คัน
ไม่ใช่ผู้ชายตัวสูง
รถสีจา
ไม่ใช่
สูงอ่ะ
กัวสีแดง
ผู้ชายอีกคนนึงอะเห็นป่ะเสื้อสีขาว
อ๋ออีกคนนึงเหรอ
อืมที่เดินมาข้างหลังอ่ะใช่คนนั้นแหละขี่คันนั้น
สูงสูงอะนะ นั่นแหละเจ้าของบ้าน
นั่นแหละขี่รถคันนั้น
ไม่เป็นไรหรอกหลายร้านอยู่ตอนนี้
หลายล้านแบตเตอรี่ก็มันไม่น่าจะแพงตามหรอกมั้ง
แพงหมดทุกอย่าง
คันเท่าไหร่อ่ะ
แพงน่าจะล้าน
ฮะ5-6 ล้าน นึกว่า50 ล้าน
รถเป็นร้อย
เฟอร์รารี่
ล้าน
เป็นโรซิลี่อะไรพวกนั้นแหละ
เข้าไปห้องนั้นก็เข้าไม่ได้อยู่ดีบ้าง
ใช่ห้องนั้นก็เข้าไม่ได้อยู่ดี
ฮะ
มันAF10อยู่ห้องนั้นอะ
AF10 อยู่ในห้องนั้นหมดเลย
ห้องที่ไบร์ทซ้อมอ่ะ
ครั้งที่แล้วก็ห้องนี้ของไว้
อ๋อ
อ้าวไม่รู้เหรอ
ไม่
เอ้าเหรอ
อืม
อ๋อยังไม่ตามก่อนตอนนั้น
ตามใคร
ยังไม่ตามไบร์ทเหรอแรก
ตามแต่เราไม่ได้รู้ว่าเขาเราไม่ได้ตามใน F10 ไง
ไม่หมายถึงตอนไบร์ทไม่ตามไบร์ทเหรอตอนที่ไบร์ทมาตรงนี้
ๆไม่ใช่หมายถึงไบร์ทไบร์ทก็อยู่ห้องนี้เหมือนกันตอนมา AF9
12 คนก็ห้องนี้
เพิ่งมา
เขาตามตั้งแต่ไบร์ทออกจากบ้านตามไปนะ
ก่อนมานี้ไปอยู่ประมาณกี่สัปดาห์
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
เคยแต่มาส่งไว้ไป หัวหินไปอะไรแบบมาส่งที่เนี่ยแต่ว่าไม่เคยนั่น
เอาไว้ อย่าไว้ด้วย
สวัสดีครับ
มาแล้ว ไหนทุเรียนน่ะ
ไหนทุเรียนอ่ะ
โอ้
เห็นกอบุ๊กแล้วแบบโอ้ย
อยากบวชเหรอ
เออ ไม่ใช่
ไม่มันไม่มีเครื่องบินกลับไปเช้าเย็นกลับ
พอบุ๊กไม่มีคิ้วแล้วตาชัดเลยนะ
อืม
กลายเป็นตาดำเลยอ่ะ
แต่ป้าไบร์ทยืนไบร์ทแก่ไปจะเหมือนป้า
ว้าย
ไม่รู้เห็นในรูปอ่ะ
บิ๊กอะเหมือนเพื่อนมาบ้าน
เออแต่พี่ก็เหมือนเนาะ
ค่ะ
มาดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
มาเมื่อไหร่เห็นพุงไป
ฮะ น่ะ
พี่นีพี่นี
ฮะ
พี่นีพี่นี
อ่ะอ่ะ
ผอมเพรียว
ไม่ใช่พุงอะ
มาเข้ามาไทย
มันเหมือนเข็มขัดบันไดไหม
เพิ่งมาถึงเหรอ
เออ
มันเข้าไปไงเนี่ย
โอ้ย คิดถึงอ่ะ
ไม่ใช่นี่ หมิวเลย ใคร พี่ก็ถามบอกไหนจะนอนบอกหมิวเลย พี่เดี๋ยวคนคิดว่าหมิวกลับไปแล้ว มิวกลับตอนไหน กลับวันนี้แหละ
กลับกี่โมง
เดี๋ยว
อึดมากอ่ะ
ไบเลิกกี่โมง
2 ทุ่ม
ไม่ ไว้เลิกตีหนึ่งครึ่ง เออไว้
2 ทุ่มอยู่นั่นแหละ
แหม
3 ทุ่มแล้วค่อยกลับ
2ทุ่มแล้วก็ถ้า 2 ทุ่มเหรอลูก
ประมาณนั้นฮะ
รอ2 ทุ่มแล้วถ้า
พี่กุ๊ก
ไปเลิกตีหนึ่งอ่ะ
รอไง2 ทุ่มเองอ่ะ
หนูก็อยู่ตีหนึ่ง
2 ทุ่มเอง
เออรอไปเลิกตีสองอยู่ตอนแรกนึกว่าไป
เดี๋ยว ไม่แต่เมื่อคืนไม่คิดว่าจะตี 1:30นะหนูมาก็ว่าเที่ยง
4 ทุ่มนึกว่า
น้องมีสอบไง
คืน
ฮะ
ก็ใช่ไงก็ในนั้นเป็นเที่ยงคืนไง
พี่จอยอยู่นี่นั่งอัพรูปอยู่
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เปล่า
ไม่ปากข้างบนบางไงปากข้างล่างก็เลยห้อยไง
ทำปากล่างห้อย
ถ้าเผลอๆห้อยจริง
ห้อย
แก้ไม่ได้ เอาฟันล่างเข้าไม่ได้เหรอ
อยากให้ดูเมื่อก่อนมากเลย
เอาฟันล่างเข้าไม่ได้เหรอ
โหอย่างนี้เลยอะ สวยเวอร์
เอา
ปากสวยมาก
แล้วทำไม แล้วทำไมไม่สวยแล้วอ่ะ
ดัดฟันไง
เอาเหรอ
เมื่อก่อนใส่เหล็กไง
ไม่เราข้างล่างเข้าไม่ได้แล้วเหรอ ถ้าข้างล่างเข้ามันน่าจะนั่นนะ
ไม่ได้มันเป็นอย่างนี้เลย
เหรอ
เป็นอย่างนี้แล้ว
แต่มันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบนึงแหละ
ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไป
ไม่หล่อนะ
บ้านเนไหน
ไม่มุมหล่ออ่ะ
ไปเข้าร้านเซ็ตผมมาเปล่า
เสร็จเอง
ไหนบอกจะเข้าร้าน
นี่เบา
ก็ทำมาทุกวันก็โอเค
ๆขี้เกียจ ต้องมีอะไรแบบพิเศษหน่อย
อืม
พี่อีฟสวัสดีครับ กลับบ้านแล้วเหรอ
ขอด้วย
ขออนุญาตด้วย
จะได้ไม่ไอ
กลับบ้านแล้วเหรอ เอ้ยอย่า
รถก็ออก
เพราะมากครับ
ได้ข่าวว่ายังไม่ฟัง เดี๋ยวคนถามหาทุเรียนเดี๋ยวพี่ทิพย์ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวแมว
เฮ้ยแต่พี่กินทุเรียนจนพี่เบื่อมากเลยตอนเนี้ย
แมวอะไรจะกินทุเรียน
เสียงนี่แบบ
กินทุกมื้ออะ
ใช่ไหม
แหบเลยเมื่อวาน <laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวต้องไปเช็คก่อน
หา
ทุเรียน
ว่าย
พี่เนมมาแล้ว
ไหว้คืออะไร
ไปเถอะ
อ่ะข้าวผัดปู ตรง